สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลาค่ะ เปิดดูตอนไหนก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายก็มีทั้งตรงและไม่ตรง ให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ ถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับชีวิตของคุณบ้าง พลังงานของคุณในตอนนี้คือ คุณกำลังคิดแล้วก็ต้องการคำตอบ ต้องการความชัดเจนของตัวเอง คุณกำลังมองดูเป้าหมายอะค่ะในอนาคตว่าคุณต้องการอะไร คุณกำลังตอบคำถามให้กับใจของคุณเองนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อะไรคือเป้าหมายในชีวิตของคุณจริงๆที่คุณควรจะ ดำเนินหน้าไปให้ถึง คุณกำลัง มองดูปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สิ่งใดที่คุณจะสามารถจบลงไปได้ ตัดมันออกไปได้นะคะ คุณกำลังมองหาวิธีการที่จะเคลียร์หรือแก้ปัญหานั้นให้สิ้นสุดลง ที่ผ่านมามีเรื่องราวหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก กลุ้มใจ หรือว่าต้องเหนื่อย หลายๆครั้งคุณทุ่มเทกับมันไปเยอะ แต่ว่าคุณก็ไม่ย่อท้อนะคะ คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ หลายคนทำงานเยอะ หลายคนมีภาระหน้าที่เป็นเสาหลักดูแลครอบครัวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกท้อบ้าง คุณอาจจะรู้สึก เครียดบ้าง แต่คุณก็ยังประคับประคองตัวเองให้สามารถผ่านพ้นไปได้ คุณมีความเชื่อว่าถ้าเกิดคุณพยายาม คุณก็จะสำเร็จนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็จะต้องทำได้อย่างแน่นอน เป็นความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ กำลังมองหาจุดเปลี่ยน เพื่อที่จะได้ก้าวสู่ความสำเร็จ ก้าวสู่ความสุขนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะ มีเรื่องให้ว้าวุ่นใจ หรือเกิดความกังวลใจบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ พอคุณได้มาอยู่กับตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีการนั่งสมาธิ ทำใจให้สงบแล้วก็มองถึงเรื่อง หลักความเป็นจริงสัจธรรมการเปลี่ยนแปลง มันทำให้คุณมีความรู้สึกที่นิ่งขึ้น แล้วก็บางคนอาจจะกำลังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะให้ปัญหาชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้สามารถผ่านพ้นไป มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ คุณกำลังคิดอะไรได้แล้วก็พยายาม ที่จะหาหนทางในการเคลียร์ปัญหานั้นให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินหรือความรักก็ตามตอนนี้คือคุณนิ่งแล้วก็มีความรู้สึกสงบ ในจิตใจมากขึ้น แล้วก็กำลังโฟกัสหาวิธีที่จะแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นด้วย เรามา ถามไพ่กันดีกว่านะคะว่า สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ มันจะสำเร็จไหมนะคะเรามาดูกัน สิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ขอให้คุณคิดนะคะในใจ ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้มันคืออะไร แล้วก็ เรามาเปิดไพ่กันดูค่ะว่าไพ่จะตอบว่าอย่างไร จะสำเร็จไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอให้คุณคิดไว้นะคะสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจจะสำเร็จไหมจะให้ไพ่ตอบนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือว่า สิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่ามุ่งหวังคิดไว้ในใจ ในระหว่างทางนี้หากคุณได้ทำการเตรียมพร้อม แล้วก็ตัดสินใจเป็นอย่างดีมีความมุ่งมั่นพยายามแล้วนะคะ คุณจะสามารถก้าวไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จหากคุณไม่แน่ใจ หรือมีความรู้สึกว่าต้องการคำช่วยเหลือ ให้คุณปรึกษา ผู้รู้ ให้ปรึกษาใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้แต่หากถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใคร ก็ขอให้คุณอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะแล้วคุณก็จะได้คำตอบนั้น สิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวัง ปัญหาที่เคยมี มันจะจบไปแล้วก็จะกลายเป็นอดีตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีสิ่งที่สวยงามความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วขอให้ปล่อยมันให้จบไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ คุณจะได้เฉลิมฉลอง จะมีความสุข จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณอะไรก็ตามที่คุณหวังไว้อะค่ะ คุณจะได้ตามนั้นนะคะ จะมีผู้คนยินดีกับคุณ หรือว่าจะมีใครๆก็ตามอะค่ะที่เคยวางแผนหรือว่าคนที่เคยร่วมงานกับคุณหรือร่วมทำสิ่งใดกับคุณนะคะ เขาก็จะได้แสดงความยินดีกับคุณด้วย ดังนั้นคำถามที่อยู่ในใจคุณว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ จะประสบความสำเร็จไหมคำตอบก็คือ คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคลิปนี้โดยบังเอิญก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมสวัสดีค่ะ